สวัสดีครับกับผมนายวิรัตเจริญจิตนายอำเภอนิคมคำสร้อย จากการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของอำเภอนิคมคำสร้อย ได้ใช้ข้อมูลจากระบบ ที พี แมป เป็นเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของครัวเรือน ตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆ ช่วยเหลือและพัฒนาให้อยู่รอดพอเพียงยั่งยืน
ดิฉัน นางเฉลิมวงศ์ลำพุทธา พัฒนาการอำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอนิคมคำสร้อยได้ดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับครัวเรือนแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกลไกของคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาชนบท ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ หรือสจพอ โดยการบูรณาการความร่วมมือขับเคลื่อนด้วยภารกิจของแต่ละหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือน ด้วยกระบวนการแก้จนแบบเข้าถึงทุกครัวเรือน โดยทีมปฏิบัติการระดับตำบล ลงพื้นที่วิเคราะห์ปัญหา หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกับครัวเรือน นำผลการวิเคราะห์เข้าที่ประชุมสจพอ มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ และติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ ผมวิรยุทธ์สุวรรณศรีครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการครับธนากรผู้ประสานงานตำบลหนองแวงครับ เป็นชุดปฏิบัติการแก้จนของตำบลหนองแวงนะครับชุดเราได้คัดเลือกครัวเรือนนางรัฐต้นใหญ่นะครับ เป็นครัวเรือน ยากจนตกเกณฑ์จปสในเรื่องของรายได้นะครับ เราพิจารณาจากสี่ทอที่เราคุยกันในทีมงานว่านางรัฐนะครับเป็นคนที่มีนะครับทัศนคติในการดำรงชีวิตครับยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นคนชอบงานสังคมนะครับ แล้วก็เป็นจิตอาสานะครับ เรารู้ว่าแกมีทักษะอะไรบ้างนะครับ แกก็มีความรู้ในเรื่องของการครับทำไส้กรอกทำอาหารแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวได้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทรัพยากรของแกนะครับ ที่มีก็คือมีพื้นที่ในการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ มีหลานที่ช่วยในการทำมาหากิน แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่จะ ออกตลาดในการนำผลิตภัณฑ์หรือว่านำไส้กรอกนำผลผลิตทางการเกษตรไปจำหน่ายในตลาดนัดชุมชนได้นะครับทางออกของเราก็คือช่วยแกในเรื่องของการหาอุปกรณ์ในการทำไส้กรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ มาช่วยแกนะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็นะครับได้รับงบสนับสนุนจากโปรเจกต์นึงนะครับ ในเรื่องของการ มอบอุปกรณ์ในการทำไส้กรอกให้แกนะครับ ปัจจุบันแกก็ทำไส้กรอกจำหน่ายในหมู่บ้านในชุมชน แล้วก็ในตลาดนัดของตำบล ทุกทุกทุกวันนะครับ ก็ทำให้แกมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางรัตน์ต้นใหญ่จ้า อยู่บ้านบางอี ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารค่ะ ก่อนมีอาชีพไปรับจ้างทั่วไปจ้ะ บัดนี้ เลี้ยงหลาน บ่มีเวลาไปรับจ้าง บัดนี้ หน่วยงานข้าราชการเพิ่นมาช่วย ให้ย่าง อั่น มีอาชีพเสริมย่างไส้กรอกขายจ้า พัฒนาชุมชนเพิ่นช่วยเหลือ ขอบคุณค่ะ